คุยกับอาจารย์ธีรเดช
ต้องไปเพื่อปลุกไทย
เดี๋ยวมาช่วยกันนะ เราแบ่งกัน
อันนี้ก็ได้ ได้คุยกันเมื่อเช้านี่ตามที่เราต้องการ
นี่ผักพายเนี่ยผักกินแซ่บ
นี่กินเนี่ยอร่อยเลย
อืม
กินเป็นเครื่องเคียงเวลากินเผ็ดๆอะไรน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย โอ้นี่น่ารักจังเลย น่ารักเลยงอ มาชมสวนตอนโป๊เพนะ นี่ก็พริกนี่ก็สมุนไพรนะเนี่ย
ยุงกำลังออกพอดี
หวาน
อ๋อยุงมา
ฟังข้าว
นี่บ้านเนปาล ไปบ้านภูฏานครับ เด็กภูฏานผมเขาสร้างเองครับ มันเรียนกับเรามันต้องเก่งครับ มันดีแล้วก็เก่งแล้วก็กล้านี่
คือแบบปูเศษ
มี เออ
ใช่ป่ะ
อร่อยที่สุดยอดนี้นะ
อร่อยนะ
ลวก
ต้องลวก
แต่ผมชอบกินแบบสดๆ ไม่ต้องห่วงผมชอบ
เป็นยาง
ยางก็ไม่ตาย
ยังคือยา
อยู่ดิบก็ได้เหรอ
แต่อร่อยที่สุดครับ
ที่บอกหวานแทนชูรสได้
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยไม่เคยกิน ไม่เคยกินอย่าไปเชื่อเขาครับก็
ไม่เคยบอก ถ้าอร่อยปุ๊บนี่มา2 วันหมดเกลี้ยงสวนเลยนะ
ขุดไง
แบบปิด
อันนี้เอาลงก่อนเพราะดินมันพังลงไง
การถ่ายภาพนิ่งด้วย
ครับ
ฮึบ อุ้ย บานเท่า8 เมตร 10 เมตร เวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะเติมลง เติมแบบไหนเติมแบบให้มันซึมผ่านตรงนี้ให้มันซึม
แปะ
อาจารย์
ผ่านดิน
เวลาถ่ายอาจารย์ขวางอย่านี่เพราะว่าเอาไปใช้ทีวีไม่ได้ถ้าตั้ง
เพราะอะไรไม่ให้น้ำมันท่วม
ค่ะ
แต่ตรงนู้นให้มันท่วมได้
อืม
เข้าใจไหมฮะ
มันซึม
น้ำมันท่วมมันจะซึมลงมา ทีนี้เป็นที่รับน้ำเนี่ยเขาเรียกบ่อเปิด
เจาะข้างๆเราจะเจาะข้างๆใช่ไหมคะ
น้ำสาง เนี่ย
มีรูอยู่
แค่มีรูแล้วก็ตอกข้างล่างถึงไม่เจาะมันก็เข้าเพราะน้ำมันซึมเห็นนะฮะ
ซึมพื้นใต้ฮะ
ใช่ครับทั้งใต้ทั้งข้างอ่ะเพราะว่าบ่อมันเราไม่ได้เชื่อม
ปล่อย อ๋อไม
เราไม่ได้ฉาบปูนไง
่ ครับ แต่พื้นนี่ปล่อยโล่งฮะพื้นปล่อยโล่ง
ปล่อยโล่ง อันนี้คือบ่อน้ำสร้างแบบเปิด
ครับ
เราจะทำบ่อปิดเนี่ย
แบบเปิด อ๋อแบบปิดนี่เปิด
และที่สำคัญมันเก็บน้ำได้มันไม่ระเหยมากหน้าท่อมันแคบ
อาจารย์ถ่ายรูป
มีอะไรมาปิดฝาชี